อุทยานหลวงราชพฤกษ์ร่วมกับองค์กรภาคเอกชน แถลงข่าวจัดกิจกรรม งานปีใหม่เมือง ดอกเอื้องงาม ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์พร้อมเชิญชวนประกวดกล้วยไม้ไทย ชิงเงินรางวัลกว่า หกหมื่น บาท เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ที่อาคารกล้วยไม้ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ สถาบันวิจัยและพัฒนาที่สูง องค์การมหาชน ร่วมกับสมาคมกล้วยไม้เชียงใหม่ ในพระบรมราชินูปถัมภ์ และชมรมกล้วยไม้ล้านนา จัดงานแถลงข่าวกิจกรรม ปีใหม่เมือง ดอกเอื้องงาม ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ ระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ โดยมีเจ้าดวงเดือนณเชียงใหม่ ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ ดอกเตอร์สิริพงษ์ หังสพฤกษ์ ผู้อำนวยการสถาบันวิจัยและพัฒนาที่สูง และแขกผู้มีเกียรติเข้าร่วมงานอย่างคับคั่ง ภายในงานมีการจัดแสดงขบวนแห่เครื่องดำหัวล้านนา ซึ่งประกอบไปด้วย หมากสุ่ม หมากเบง ต้นผึ้ง ต้นเทียน เครื่องดำหัว สลุงสรงน้ำพระ ตุง และขบวนสาธิตการเล่นน้ำสงกรานต์แบบปีใหม่เมือง ดนตรีฟ้อนรำ การทำอาหารพื้นเมืองและขนมพื้นบ้าน สำหรับกิจกรรมปีใหม่เมือง ดอกเอื้องงาม ณ อุทยานหลวงราชพฤกษ์ จะมีการจัดประกวดกล้วยไม้ไทย ทั้งพันธุ์แท้และพันธุ์ลูกผสม ชิงเงินรางวัลกว่า หกหมื่น บาท ผู้สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดได้ที่ ฝ่ายวิชาการและสวน อุทยานหลวงราชพฤกษ์ โทร ศูนย์ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ต่อ หนึ่งศูนย์สองสอง LC Cablewiz รายงาน